สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ Set Index เนี่ยก็คงไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากหรอกนะครับ เราก็ยังใช้กรอบ sideway อันเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเทียบกันเนี่ย วันนี้นะครับกับเมื่อวานนี้เนี่ยวันนี้จะแย่กว่านิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคือวันวันช่วงวันก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันปิดแถวๆนี้นะครับคือยังปิดเกิน หนึ่งสามสองศูนย์ ได้ทำให้ภาพเนี่ยมันหนักมาทาง sideway มากกว่านะครับแต่ว่าราคาปิดของเมื่อวานเนี่ยมันมีการหลุดต่ำกว่า หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันเอียงมาทาง sideway down มากกว่านะครับก็ให้ดู หนึ่งสามสองศูนย์ ไว้แหละนะครับถ้าเกิดเช้าเนี่ยไม่สามารถดึงกลับมาได้เร็วนะครับภาพของ Set Index เนี่ยจะเป็น sideway down นะครับสำหรับโซนแนวรับเนี่ยก็คือประมาณช่วง หนึ่งสามหนึ่งสี่ ที่เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับก็คือถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งสามสองศูนย์ ก็ลงแหละแต่เราคิดว่าก็อาจจะไม่ได้ลงแบบอะไรที่มันรุนแรงมากนะครับก็เป็นการลงแบบซึมๆแบบ sideway down ซะมากกว่านะครับ สำหรับตัวของ Market Breadth Indicator นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นที่ทำ New Low เนี่ยมันกลับมาเยอะมากกว่าหุ้นที่ทำ New High ครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็สอดคล้องกับที่เราคุยไปในช่วงต้นสัปดาห์นะว่าสัปดาห์นี้การเก็งกำไรเนี่ยมันต้อง selective มากขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้สองสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ New High มากกว่า New Low แต่ตอนนี้เนี่ย New High มันลงมาเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ New High ยังมีแหละแต่มันแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน New Low เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงพวกที่แบบหลุด low ลงไปนะครับยกเว้นว่าโอเคถ้าเกิดพวก divergence จริงๆเนี่ยพวกนี้เราอาจจะยังพอเก็งกำไรแบบ technical rebound ขึ้นมาได้แต่ว่า หลักๆเนี่ยที่เราอยากเน้นเก็งกำไรในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของการแบบ pull back ซะมากกว่านะครับเพราะว่าสมมุติภาพเซตมันเป็น sideway ถึง sideway down เนี่ยแต่ว่าตัวของ pull back คือมันเป็น sideway up นะครับคือย่อมาแล้วมีการยก low สูงขึ้นเนี่ยพวกนี้จะสวยกว่าใน ในภาพรวมนะครับ เรามาดูในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future บ้างนะครับจะเห็นว่า Future เนี่ยแข็งกว่า Set Index เนี่ยชัดเจนนะครับเพราะว่า Set Index เนี่ย มันหลุด low ข้างล่างลงมานิดนึงนะครับแต่สังเกตว่า Future เนี่ยอยู่โซนกลางๆนะครับเมื่อวานเนี่ยพยายามจะ break out ผ่านแนวต้านด้วยซ้ำนะครับแต่ประมาณ แปดสองสาม ในช่วงเช้าแต่ว่า มันก็เป็นแค่ false break นะครับก็หวังว่าทุกคนจะไม่โดนหลอกตอนที่มันแบบ เบรกขึ้นไปนะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเวลาเราคุยกันในตัวของ Future เนี่ยเราพยายามให้ดู Set Index ประกอบด้วยว่าเวลามัน break out เนี่ยนะครับมัน confirm กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาเบรกแล้วมันไม่ confirm กันเนี่ยบางทีเราไปเจอ false break นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็เป็นลักษณะของ false break นะครับทำให้ภาพตัวของ Future Series U เนี่ยยังเป็นการแกว่ง sideway นะครับแปดสองสามคือแนวต้านแล้วก็แปดหนึ่งหกคือแนวรับนะครับก็พยายามเล่นในกรอบ sideway ไปก่อนสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ถัดมามาที่ตัวของราคาทองคำกับตัวของ silver นะครับตัวนี้อยากให้ดูคู่กันไปเลยนะครับสำหรับทองคำเนี่ยนี่คือ new high ไปละนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตัวของ silver เนี่ยนะครับ silver เนี่ยไม่ได้ new high นะครับเพราะว่า high ของ silver มันคือ สามสิบสองจุดห้า แต่ตอนนี้มันลงมาประมาณ สามสิบจุดสามสี่ สามห้า แถวนี้นะครับผมมองว่าถ้าเกิดใครมองว่าใครมอง bullish เนี่ยในพวกตัวของโลหะเนี่ยผมว่าให้ long silver ไปเพราะว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นเนี่ยสมมติทองคำจะขึ้นต่อเนี่ยผมว่า silver เนี่ยต้องดีดขึ้นมาจากแถวนี้ด้วยนะครับดังนั้นใคร bullish เนี่ยเล่นตัว silver ใช้แถวสามสิบต้นๆเนี่ยเป็นจุดในการเปิด long ไปส่วนคนที่แบบมองว่า bearish นะครับก็คือมองว่าไอ้ทองคำที่เบรกขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็น false break ก็ได้นะเพราะ silver ไม่ได้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดใคร bearish เนี่ยให้มาเล่นในตัวของทองคำนะครับก็คือถ้าเกิดมันถอยลงมาเนี่ยต่ำกว่า high ที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยประมาณสองสี่ห้าศูนย์เนี่ยถ้าเกิดลงมาต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าทองคำที่เบรกเนี่ยมันเป็นแค่ false นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะถอยลงมานะครับดังนั้นตอนนี้เล่นได้ทั้งมุมมองทั้งฝั่ง bull และฝั่ง bear เลยนะครับใครมองฝั่ง bull ในตัวโลหะเล่น long silver ตามขึ้นมาส่วนใครมองฝั่ง bear ในตัวของ มองฝั่ง bear ในตัวโลหะก็ให้เล่น short ตัวของราคาทองคำเนี่ยลงมานะครับ มาที่แนวโน้มของค่าเงินนะครับคือตอนนี้ธีมมันก็ค่อนข้างชัดนะว่าดอลลาร์เนี่ยมันมีการ มีการอ่อนค่าลงมานะครับสำหรับดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเนี่ยเราก็ต้อง พยายามไปเล่นในสกุลเงินอื่นนะครับก็คือเราต้องไป bet ว่า สกุลเงินไหนจะแข็งบ้างนะครับเยนจะแข็งไหมนะครับหรือว่าตัวของเงินบาทจะแข็งไหมนะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเราก็คุยไปแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่าถ้าเกิดเราจะเล่นเก็งกำไรเนี่ย ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยเป็นสกุลที่น่าเล่นที่สุดในในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่า ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ย มันหลุดเส้น up trend ลงมานะครับคือถ้าเกิดใคร short มาตอนต้นสัปดาห์เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าได้เยอะแล้วเหมือนกันเพราะว่าจากประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยตอนนี้ลงมาแถว หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกละนะครับส่วนเงินบาทเราจะเห็นว่าเงินบาทเนี่ยมันยังอยู่ที่เส้นสองร้อยวันอยู่นะครับมันยังไม่หลุดนะครับคือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของเงินเยนเนี่ยมันมันเลยน่าเล่นมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ short ตัวของเงินเยนเนี่ยลงมาขนาดนี้เนี่ยไล่ short ตามไม่ทันนะครับต้องรอ rebound ก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยหาจังหวะในการ short สำหรับ ยู เอส ดี เจ พี วาย สำหรับคนที่ไม่ได้ short มาตอนต้นสัปดาห์นะครับสำหรับยูโรนะครับที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยตรงนี้มันก็โซนแนวต้านนะครับคือมันก็ไม่เหมาะกับการเปิด long ที่จุดบริเวณตรงนี้เท่าไหร่สำหรับยูโรดังนั้นเวลาเล่นเชิงของดอลลาร์อ่อนเนี่ยนะครับผมว่า ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยน่าเล่นมากสุดในฝั่งของการเปิด short นะครับ มาที่ตัวของราคาน้ำมันนิดนึงนะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมานะครับเมื่อวานเราก็คุยไปแล้วว่าราคาน้ำมันที่ถอยมาเนี่ยถ้าไม่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยนี่ยังไม่เป็นไรนะครับมันยังมันยังเป็นการ พักสะสมกำลังเพื่อขึ้นต่ออยู่นะเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นมาได้แรงนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในหุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยผมไม่ได้ชอบพวกพลังงานต้นน้ำเท่าไหร่นะครับอย่างปตท.สผ.เนี่ยที่เราคุยไปเมื่อวานนี้ละว่า มันมันเป็น pattern มันเป็น descending นะครับแล้วมันหลุดลงมาดังนั้นไม่มีจังหวะเล่นนะครับซึ่งตัวที่ผมชอบเนี่ยในในกลุ่มของ พลังงานเนี่ยมันจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มของโรงกลั่นมากกว่านะครับอย่างตัว เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเราแนะนำไปในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ามันตอนนั้นมันอยู่ที่กรอบล่างนะครับมันอยู่ที่กรอบล่างตรงนี้นะครับเราก็เลยแบบโอเคให้เล่นเก็งกำไรจริงก็ขึ้นไปถึงแนวต้านมาแล้วรอบนึงแหละนะครับแต่ตอนนี้ชนแนวต้านแล้วมันถอยลงมาถ้าเกิดลงมาใกล้ๆด้านล่างอีกเนี่ยก็เป็นจังหวะในการซื้อได้ใหม่สำหรับ เอส พี อาร์ ซี ส่วนแนวต้านก็แถวกรอบบนเหมือนเดิมก็คือเล่นตามกรอบของ Up Trend Channel นั่นเองสำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับ โอเคเรามาดูที่ภาพของ Sector Rotation บ้างนะครับสำหรับ Sector Rotation ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวที่มีโอกาสจะเข้า leading ก็เป็น property แต่ว่า หุ้นในกลุ่มเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีตัว confirm นะครับคืออย่างที่เราคุยตลอดในตัวของ Sector Rotation เนี่ยไม่ใช่เรามองเห็น Sector เนี่ยมันจะเข้า leading แล้วมันจะเล่นได้เลยนะมันไม่ใช่นะมันต้องไปดูด้วยว่าในกราฟของหุ้นรายตัวเนี่ยมันมีอ่ามันสัญญาณเนี่ยมัน confirm สอดคล้องกันหรือเปล่าไอ้ตัวนี้เหมือนแผนที่นำทางเฉยๆว่าเอ๊ะแล้วเอ๊ะเราควรจะดูกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งการที่เราไล่ทุกกลุ่มเนี่ยบางบางคนก็อาจจะไม่มีเวลามากพวก sector rotation เนี่ยมันก็จะมาช่วยในส่วนนี้นะครับ โอเคเรามาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับเราเลือกมาเป็นตัวของ VGI นะครับสำหรับ VGI นะครับก็ถือว่าพักลงมาแรงเหมือนกันในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเพราะก่อนหน้านี้ก็ขึ้นแรงแหละจากจากโลเนี่ยครับประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน คือขึ้นมาขนาดนี้มันก็ไม่ไม่ผ่านเส้นสองร้อยวันมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคือขึ้นมาไม่พักเลยนะครับการที่มันชนเส้นสองวันไม่ผ่านเวลามันย่อมารอบแรกเนี่ยเรามักจะมองแนวรับที่เส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันนะครับลองสังเกตนะครับ slope ของเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันก็ยังเป็นบวกดังนั้นเวลาเราจะหาจังหวะรับเนี่ยเราก็รับที่เส้นยี่สิบนี่แหละนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า เป็นแนวรับนะครับถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เป็นจุดในการ stop loss นะครับส่วนเป้าหมายคือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับแล้วก็เป้าหลักก็คือเส้นสองร้อยที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด สำหรับตัวของ VGI นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับเป็นแนว mean reversion คือตัวของ ERW นะครับเมื่อวานนี้ ERW ก็มีข่าวลบเข้ามานะครับเราก็รอดูแหละว่าตอนนี้มันถอยลงมาเนี่ยมาที่กรอบล่างเนี่ยมันจะมีสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่านะครับก็ถือว่ามีสัญญาณการกลับตัวแหละนะครับเพราะว่าลงมาแตะกรอบล่างปุ๊บ candle เป็นเชิงบวกมันเลยทำให้ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเป็นการทำ bullish divergence ขึ้นมานะครับดังนั้น ERW เนี่ยผมว่าก็พอเล่นรอบ technical rebound ได้แนวรับสำหรับตัว ERW นะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สี่จุดศูนย์สอง นะครับส่วนเป้าหมายคือ สี่จุดสองแปด แล้วก็ สี่จุดสี่ นะครับก็ mark ไว้นิดนึงนะครับว่ามี reversion ช่วงนี้มันก็เล่นได้ถ้ามี divergence แต่ว่าต้องเล่นแบบมีวินัยด้วยถ้าเกิดหลุด low มันก็คือภาพมันภาพมันเสียนะครับ ตัวที่สามนะครับในเซ็ตร้อยจะเป็นตัวของ JAS นะครับ JAS ก็ไม่ได้เลือกมานานนะครับสำหรับตัวของ JAS เหตุผลที่เราเลือกมาเพราะว่า JAS มันก็ในภาพใหญ่สมมติเรามองภาพใหญ่ก่อนมันก็เหมือนเป็นเป็นกรอบ sideway นะครับเป็นกรอบ sideway ขนาดใหญ่เนี่ยประมาณแถวช่วง สองจุดเก้า เนี่ยถึงประมาณ สามจุดหก นะครับตอนนี้มันก็อยู่แถวโซนกรอบล่างนะครับอยู่แถวโซนกรอบล่างแล้วก็เส้น downtrend นะครับที่มันฟอร์มมาเนี่ยประมาณ เดือนนึงนะครับก็มีการ breakout ขึ้นมานะครับเส้น downtrend เนี่ยมีการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ใกล้จะตัดขึ้นนะครับใกล้จะตัดขึ้นมันก็มีโอกาสจะลุ้นเป็นสัญญาณการกลับตัวได้นะครับเราลองถอยมารอบที่แล้วนิดนึงนะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็ ก่อนที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ยภาพก็ประมาณนี้ก็คือ เอ่อเส้น downtrend เนี่ยมีการเบรกนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดขึ้นแต่รอบเนี่ยมันไม่สวยเท่ารอบที่แล้วหรอกนะครับคือรอบที่แล้วเนี่ยไอ้เส้น downtrend มันเบรกก็จริงเบรกก็จริงนะครับแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันเป็น pattern ของสามเหลี่ยมด้วยนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ขนาด pattern สามเหลี่ยมนะครับแต่ก็ถือว่ามีการ breakout เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้ตัดขึ้นดังนั้นก็พอเก็งกำไรได้สำหรับตัวของ JAS นะครับแนวรับอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สองจุดแปด ส่วนเป้าหมายคือ สามจุดศูนย์สี่ แล้วก็ สามจุดหนึ่งหก สำหรับตัวของ JAS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันบ้างนะครับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกนะครับเป็นตัวของ SYMC นะครับสำหรับ SYMC เมื่อวานเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยจะดูปรับตัวลงมาแรงนะครับ low ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า แต่จะเห็นว่าลงมาที่ low เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ candle กลับตัวเป็น hammer นะครับแล้วก็ การที่มันลงมาเนี่ยแต่ราคาปิดมันไม่ได้ปิดต่ำเนี่ยมันเลยทำให้ภาพเนี่ยยังถือเป็น sideway up อยู่ก็เป็นการเล่นเก็งกำไรแบบ pullback นั่นเองนะครับแนวรับคือ แปดจุดหนึ่ง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดแปดห้า แล้วก็เป้าหมายคือ แปดจุดหก แล้วก็ แปดจุดแปดห้า สำหรับตัว SYMC นะครับ ถัดมานะจะเป็นตัว MCS นะครับสำหรับ MCS เราก็มองมุมมองเชิงบวกนะครับเพราะว่า มีการกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมีการยกโลที่สูงขึ้นด้วยนะครับก็เลยมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับแนวรับคือ เจ็ดจุดหนึ่ง stop loss ถ้าต่ำกว่า หกจุดเก้าห้า นะครับเป้าหมายคือ เจ็ดจุดสามห้า แล้วก็ เจ็ดจุดห้าห้า สำหรับ MCS นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยแนว breakout สักตัวละสักตัวแล้วกันนะครับคือตัวของ เอ็ม ซี หรือ Mac Group นะครับสำหรับตัวของ Mac Group เนี่ย pattern นะครับก็คือเป็น pattern คลาสสิกแหละนะครับก็คือเรามองว่าฟอร์มเป็นรูปแบบของ invert head and shoulder อยู่นะครับเอ่อถ้ามันมาปิดเหนือประมาณ สิบจุดเก้า ได้นะครับจะเป็นสัญญาณบวกสำหรับตัวของ Mac Group นะครับเป้าหมายเนี่ยจะอยู่แถวประมาณช่วง สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับแนวรับ สิบจุดเจ็ด stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบจุดสี่ นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปคำถามนะผมอาจจะคุยหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพวกหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยมันลงมาแรงสมมติเรามาดูหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงว่า Delta นะครับ HANA เค ซี อี เนี่ยถ้าย่อมาเนี่ยสามตัวเนี้ยนะครับตัวไหนเนี่ยดูน่าเล่นมากสุดนะครับดูทีละตัวแล้วกันนะครับจะเห็นว่า Delta เนี่ยแนวโน้ม sideway up ตรงนี้มันกรอบบนนะครับโอเคถ้าถอยมาเนี่ยใกล้ๆกรอบล่างเนี่ยมันก็รับได้แหละนะครับส่วนตัวของ HANA นะครับ HANA เนี่ยจะดูแย่สุดเพราะว่า HANA เนี่ยมันเหมือนฟอร์มเป็น ascending แล้วถ้าเกิดมันหลุด up trend เนี่ยมันแปลว่ามันเลือกฝั่งลงเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ตัวที่เราชอบมากสุดเนี่ยอาจจะมองเป็นตัวของ เค ซี อี นะครับสำหรับ เค ซี อี เนี่ย แนวโน้มก็ยังเป็น sideway up อยู่ถ้าเกิดถอยลงมาใกล้ๆเนี่ยเส้นพวก up trend หรือเส้นยี่สิบวันเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นจังหวะในการรับได้นะรอบที่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับที่เราให้รับไปแถวเส้นยี่สิบวันเนี่ยถึงแม้จะโดนพาลงมาก่อนนิดนึงเนี่ยแต่ก็สุดท้ายไปทำ higher high ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดถอยลงมากรอบล่างเนี่ย เค ซี อี เนี่ยผมว่าดูน่าเล่นมากสุดถ้าเกิดเทียบในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของคำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ ไอ วี แอล นะครับเป็นตัวของ ไอ วี แอล เอ่อสำหรับ ไอ วี แอล ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรให้เล่นนะครับเพราะว่า pattern มันก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันเจาะๆลงมาจาก test low เดิมถ้าเราจะเล่น ไอ วี แอล เนี่ยก็คือต้องรอหลุด low เดิมไปนิดนึงแล้วก็ให้เห็นก่อนว่ามันเป็น divergence นะครับก็นึกภาพไปคล้ายรอบที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเล่น ไอ วี แอล เนี่ยคือตรงนี้นะครับแถว low เดิมมี divergence ค่อยเล่นนะครับดังนั้นตรงนี้รอดูไปก่อนว่าตอน test low เดิมเนี่ยจะมี divergence ไหมนะครับ ส่วน บี ที เอส นะครับสำหรับ บี ที เอส เนี่ยก็เมื่อวานเราก็แนะนำนะครับแต่เราเราเก็งกำไรในเชิงของเทคนิคนะครับเราไม่ได้สนเรื่องของปันผลไม่ได้สนเรื่องของอะไรนะครับเราก็เล่นแบบแค่ technical rebound นะครับแต่เมื่อวานก็ยัง rebound ไม่ได้นะครับแต่เวลาเล่นพวก mean reversion ก็อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดลงมาเนี่ยต่ำกว่า low เดิมเนี่ยสี่บาท stop loss นะครับแต่โดยรวมเราก็ยังมองว่ามีโอกาสจะเกิด technical rebound อยู่สำหรับตัวของ บี ที เอส นะครับ สำหรับตัว เอส ที เอ นะ เอส ที เอ เราแนะนำไปช่วงต้นสัปดาห์นะครับคือตอนแรกเราคาดการณ์ว่ามันจะเกิด mean reversion ขึ้นมาเพราะเราเห็น candle เนี่ยที่กลับตัวตรงนี้นะครับก็คิดว่าจะ rebound ไปแถวเส้นยี่สิบคล้ายๆกับรอบตรงนี้แต่จะเห็นว่า ขึ้นไม่ถึงนะครับแล้วก็หลุด low ดังนั้น pattern เอส ที เอ มันมันเสียนะครับก็ต่ำกว่า low ที่ประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดสอง ก็ต้องยอม stop loss ทิ้งไปก่อนแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ภาพมันเป็น sideway down ลงมานะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Advice นะครับสำหรับ Advice เนี่ย เอ่อตัวนี้เริ่มมีการย่อลงมานะครับผมว่าถ้าย่อลงมาก็รับได้นะครับหาจังหวะที่มันใกล้ๆตรงเส้นยี่สิบนะครับคือปกติหุ้นที่แบบย่อลงมาแล้วรับได้เนี่ยมันจะมีสองแบบคือเป็นลักษณะของ เอ่อเป็น sideway up ขึ้นมาแล้วมีกรอบเหมือน SYMC อย่างเงี้ยนะครับหรืออีกแบบนึงนะพยายามดูว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมี pattern อะไรหรือเปล่าอย่าง Advice เนี่ยมันมี pattern สามเหลี่ยมอยู่เวลาเบรกขึ้นมาเนี่ยแล้วมันย่อเนี่ยมันเลยหาจังหวะรับได้นะครับแนวรับอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ สำหรับตัวของ Advice นะครับ เอ็ม ที ซี ยังนะครับคือเรายังยังไม่ชอบเลยนะ เอ็ม ที ซี มันเกิด Death Cross ขึ้นมานะครับ ผมยังมอง เอ็ม ที ซี ลงอยู่สำหรับตัวของทางเทคนิคนะครับ ที่ตัวของ ที ที บี นะครับสำหรับ ที ที บี ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็มี Golden Cross เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าจุดซื้อเนี่ยผมว่า เราอาจจะรอแถวเส้น ยี่สิบ เส้น สองร้อย นะครับถ้ามัน หนึ่งจุดเจ็ดสอง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อะไรเงี้ยนะครับถ้าถอยมาถึงเนี่ย น่าจะเป็นจังหวะในการซื้อมากกว่าสำหรับ ที ที บี นะครับ เอส ซี จี พี นะครับรับมา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ กราฟก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าตัวของ เอ็ม ที ซี เนี่ยตัวของ เอส ซี จี พี เนี่ย ตอนเมื่อวานเนี่ยมันเหมือนมี candle กลับตัวแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันยังลงมาต่ออย่างเงี้ยกราฟแปลว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ เอส ซี จี พี นะถ้าเกิดเป็นไปได้ผมว่า กำไรนิดหน่อยก็ขายเอาก่อนดีกว่าสำหรับ เอส ซี จี พี นะครับ ส่วน ซี จี เอช นะ Country Group Holding นะครับผมว่ากราฟเริ่มเริ่มเสียนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยตอนไม่หลุดเส้นสองร้อยเนี่ยเราก็ยังคิดว่า ย่อและยังขึ้นได้ต่อแต่ว่าตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับดังนั้นกราฟมันเริ่มแย่แล้วนะครับไม่ควรถัวนะหุ้นหลุดเส้นสองร้อยวันพวกนี้เราเราไม่ถัวอยู่แล้วนะครับ ส่วน เอ ไอ นะวันนี้เป็นหุ้นที่เราอยากให้ระวังมากกว่านะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแย่ลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้กรอบ sideway up เนี่ยหุ้นเนี่ยสมมุติถ้ามันเป็น sideway up เนี่ยถ้ามันย่อมาไม่หลุด up trend เนี่ยเราจะแนะนำรับแต่ถ้าเกิดมันหลุด up trend อย่างเงี้ยนะครับแปลว่าภาพมันเริ่มเสียนะครับดังนั้น ให้รอต่ำนิดนึงแต่ถ้าเกิดมีก็แนะนำให้ขายออกมาก่อนนะครับสำหรับแนวรับประมาณ ห้าจุดห้า สำหรับ เอ เอ ไอ นะครับ บี บี แอล นะครับมีทุนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับจะ short against port ตรงไหนดีนะเพื่อถ้าเกิดตั้งใจ short against port แน่ๆเนี่ยผมว่าจุด short against port เนี่ยมันก็อยู่แถวๆประมาณช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับสำหรับตัวของ บี บี แอล แต่ภาพโดยรวมผมมองกลางๆนะคือมันเป็นการแกว่งในกรอบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มากกว่าสำหรับตัวของ บี บี แอล นะครับ สำหรับ โก สิบเก้า นะครับคือถ้าเกิดจะหาจังหวะในการรับลงทุนในภาพระยะกลางเนี่ยนะครับ คือมองคร่าวๆแถวประมาณแปดบาทก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าพยายามแบบ เอ่อเป็นลักษณะของการแบบทยอยซื้อมากกว่านะครับสำหรับถ้าเกิดเราจะลงทุนพวกระยะ ระยะกลางนะครับ ถัดมาเป็นตัว เจ เอ็ม ที นะครับ เจ เอ็ม ที ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะเพราะว่าสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ย rebound ขึ้นไปเนี่ยเส้น ยี่สิบ เนี่ยมันไม่ผ่านเลยนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีคำถามว่า เจ เอ็ม ที เนี่ยถัวได้ไหมมันก็ยังถัวไม่ได้นะเพราะว่ายังยังผ่านเส้น ยี่สิบ วันไม่ได้เลยนะตอนนี้ก็ยังลงมาอยู่ก็ไม่มีจุดรับด้วยซ้ำนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ถ้าตลาดไม่ค่อยดีกำไร สองช่องขายออกก่อนไหมนะครับ ผมว่ามันยังยังถือได้นะแบบ ซี อาร์ ซี เนี่ยผมก็ยังคิดว่า ย่อลงมาเนี่ยมันก็ยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่นะครับคือตลาดเนี่ยมันมันก็เป็นจังหวะย่อแหละแต่ว่ามันก็ผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะเป็นการย่อลึกนะครับดังนั้นผมว่าโดยรวมเนี่ยยังมองถือได้มากกว่านะครับ ส่วนตัวของ นีโอ นะครับ นีโอ ตอนนี้กราฟก็ อาจจะมองกลางๆมากกว่านะครับเพราะว่าภาพโดยรวมเป็น sideway กว้างๆนะครับเราก็ต้องรอให้มันถึงถึงแนวรับประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ดู candle กลับตัวแล้วก็ค่อยเล่นนะครับ ส่วน แบม นะครับ แบม เดี๋ยวผมขอปรับเป็น อาร์ เอส ไอ แป๊บหนึ่งสำหรับตัวของ แบม เพราะว่า เราต้องดูนะคือช่วงหลังเนี่ยถ้าเกิดมันลงมา test แถวๆ low เดิมเนี่ยหุ้นตัวไหน test low เดิมเนี่ยพยายามปรับ indicator เป็น อาร์ เอส ไอ นะเพื่อจะเพื่อจะหาพวก divergence ดูนะครับถามว่ามีโอกาสจะเกิด divergence ไหมมีนะครับแต่ว่า candle ยังไม่ได้กลับตัวนะครับเราก็ต้องรอดูการกลับตัวที่โซนแนวรับก่อนถ้าเกิดแถวๆเจ็ดบาทมี candle กลับตัวเนี่ยเราค่อยเล่น technical rebound สำหรับ แบม นะครับ JAS คุยไปแล้วนะครับกราฟก็นั่งสวยนะครับส่วน แอล ที เอส นะครับ แอล ที เอส สมมุติเอามาดูกราฟหกสิบนาทีแล้วกันนะครับกราฟรายหกสิบนาทีเนี่ย แอล ที เอส ถ้าเกิดแถวประมาณ เจ็ดจุดสี่ ไม่หลุดเนี่ยอาจจะพอ rebound ได้นะครับแนวต้าน เจ็ดจุดเก้า ถึงประมาณแปดบาทนะครับแต่กราฟรายวันจะไม่ค่อยสวยมากเพราะว่ามันมันไปโดน candle เนี่ยที่โดนขายยาวๆนะครับสำหรับตัว แอล ที เอส นะครับ เอส พี อาร์ ซี เราคุยไปแล้วนะครับย่อมาซื้อได้นะครับส่วนบ้านปูมองเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานมันหุ้นแนะนำนะครับแล้วก็แถวนี้ก็เป็นโซนแนวรับเหมือนเดิมสำหรับตัวของบ้านปูนะครับส่วนเบมนี้ก็มองเหมือนเดิมนะครับว่าโมเมนตัมเป็นเชิงบวกจาก descending triangle นะครับสำหรับตัวของเบมส่วนตัวของท็อปนะครับท็อปเราแนะนำที่แถวประมาณตรงนี้ไปนะครับก็แถวห้าสิบสามเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่แต่โดยรวมผมว่าก็ยังยังถือได้นะสำหรับท็อปเนี่ยผมผมมองว่าที่ลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดเกิด death cross นะครับยังมีโอกาสที่จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแต่ว่าโดยรวมถ้าเทียบกันเนี่ย เอส พี อาร์ ซี เนี่ยมันก็ sideway up สวยกว่าท็อปแหละถ้าเกิดเทียบกันนะครับ ส่วน พี เอส แอล นะหลุดเส้นสองร้อยดังนั้นกราฟเทคนิคไม่ค่อยดีนะครับก็ดูดูดูที่ gap ไปนิดนึงแล้วกันว่ามันอาจจะถอยลงมาปิด gap ได้เหมือนกันสำหรับตัว พี เอส แอล นะครับ เอ เอช เอส ตรงนี้เอ่อเมื่อวานเนี่ยเราก็แนะนำไปแล้วนะครับว่า เอ เอช มัน มันมีโอกาสจะเล่น Technical Rebound สั้นๆได้เพราะว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยมันลงแบบเปิด gap นะครับแล้วก็เล่น rebound ขึ้นมานะครับยิงประมาณ เจ็ด สิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ยก็เป็นแนวต้านระยะสั้นเมื่อวานจริงๆก็ถ้าเกิดใครซื้อตอนช่วงเช้าเนี่ยมันก็พอเด้งไปถึงแล้วนะครับถามว่าตรงนี้ยังพอเล่นได้ไหมผมว่ามันก็อาจจะกลางๆมากกว่าสำหรับ เอ เอช นะครับ มาที่ตัวของ ซี พี ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังแนะนำว่ารับได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าลงมาเส้นยี่สิบวันละวาง stop loss ไว้ได้ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับเดี๋ยวขอตัวสุดท้าย สำหรับช่วงเช้านี้นะเป็น บี ซี พี นะครับ บี ซี พี เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะว่า บี ซี พี มันต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันมาแล้วนะครับนี่เป็นเป็น death cross ด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราเทียบกันเนี่ย ท็อปเนี่ยที่มันลงเนี่ยมันก็ไม่ขนาด death cross แต่ บี ซี พี เนี่ยเป็น death cross ละถ้าจะเล่นจริงๆก็คือรอหลุด low ไปก่อนแล้วก็ค่อยรอ divergence มี candle กลับตัวแล้วก็ค่อยเล่นสำหรับตัวของ บี ซี พี นะครับสำหรับภาพเทคนิคนะครับวันนี้ช่วงเช้าก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปเจอกันใน Chart Perspective ได้นะครับวันนี้หัวข้อหลักนะครับเราจะเปรียบเทียบนะครับว่า หุ้นใหญ่เนี่ยกับหุ้นเล็กเนี่ยหุ้นแบบไหนเนี่ยเหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยไปพบกันต่อในช่วงบ่ายนะในช่วงเช้าเดี๋ยวรอนักวิเคราะห์พื้นฐานมาต่อในช่วงถัดไปได้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ